สวัสดีครับ พบกับผมywj channel นะครับ อยากมีอาชีพต้องลงมือทำนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงยอดขายหรือรายได้ที่จะที่ได้จากการขายไก่ทอดนะครับ ที่เรามาหักต้นทุนแล้ว หรือที่เราเรียกว่ากำไรนั่นเองครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมจะทำเฉพาะตัวไก่ก่อนนะครับ ไก่ที่ผมใช้จะเป็นแบบยกถุง สิบ ตัวนะครับ ซึ่ง สิบ ตัวนี้เราน้ำหนักของมันรวมทั้งหมดจะเป็นประมาณอยู่ สิบสอง กิโลนะฮะ เพราะว่าไก่ของเราจะเป็นไก่ตัว หนึ่งจุดสอง กิโลนะครับ เท่ากับว่าไก่ สิบ ตัวนี้ราคาต้นทุนของเราจะอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบสี่ บาท เพราะมันตกกิโลละ ห้าสิบสอง บาทนะครับ แล้วไอ้ไก่ตัวของผมเนี่ย ผมสามารถที่จะนำมาชำแหละได้อยู่ เจ็ด ชิ้นนะครับ จะเป็นน่องสะโพก สอง ชิ้นนะครับ เนื้อหน้าอก สอง ชิ้นนะครับ แล้วก็ปีก สอง ชิ้นนะครับ แล้วก็คอชิ้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเขียนให้ดูนะครับ เพราะว่าถ้าผมกลัวเดี๋ยวผมพูดไปแล้ว อ่า เราอาจจะไม่เห็นภาพ แล้วเราจะตามผมไม่ทันนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะมาเขียนว่า อ่า ต้นทุนของผมที่ผมใช้เป็นยังไง และไก่ที่ผมเฉลยมาแล้วผมขายยังไง และพอมันหักลบเบ็ดเสร็จแล้วมันจะได้ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ จะเป็นไก่สิบตัวเราน้ำหนักตัวละ หนึ่งจุดสอง กิโล คูณสิบตัวก็เท่ากับเป็น สิบสอง กิโลนะครับ ตกกิโลละ ห้าสิบสอง บาท เท่ากับว่าเอา ห้าสิบสอง มาคูณ สิบสอง กิโล เท่ากับ หกร้อยยี่สิบสี่ บาทต่อ สิบ ตัวนะครับ ดังนั้นไก่ สิบ ตัวของเราราคาต้นทุนจะอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบสี่ บาทนะครับ แล้วอย่างที่ผมบอกนะว่าไก่หนึ่งตัวเนี่ยเราสามารถที่จะนำมาชำแหละได้อยู่ เจ็ด ชิ้น ก็คือเป็นสะโพก สอง ชิ้น เนื้อหน้าอก สอง ชิ้น ปีก สอง ชิ้น แล้วก็คอชิ้นหนึ่งนะครับ ดังนั้นเราจะมาดูว่าสะโพกของเราเราจะขายราคานี่นะครับ ราคาชิ้นละ สามสิบห้า บาท เราได้ สอง ชิ้นก็ สามสิบห้าคูณสอง เท่ากับ เจ็ดสิบ เนื้อหน้าอกของเราก็เป็นชิ้นละ สามสิบห้า นะครับ ก็คูณสองชิ้นได้เท่ากับ เจ็ดสิบ ต่อมาจะเป็นปีกไก่นะครับ เราจะขายชิ้นละ สิบ บาท เราได้ สอง ชิ้นก็คูณสองเท่ากับ ยี่สิบ สุดท้ายจะเป็นคอไก่นะครับ เป็นชิ้นละ สิบ บาทนะครับ ดังนั้น รวมไก่หนึ่งตัวเราจะขายได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ พอเรา มาขายไก่ทั้งหมดสิบตัวเราจะได้ทั้งหมด อ่า หนึ่งพัน เจ็ดร้อยบาทนะครับผม ครับต่อมาเราจะมาดูราคาต้นทุนกันนะครับ ราคาต้นทุนนี้เราจะ อ่ารวมราคาต้นทุนไก่สิบตัว ราคา แป้งทอดกรอบ ราคาเครื่องเทศที่เราใช้หมักไก่ ราคาต้นทุนอ่าน้ำซอสที่เรา ใช้หมักไก่นะครับ มาดูกันเลยครับผม อันนี้นะครับเป็นราคาต้นทุนไก่นะครับสิบตัวเท่ากับหกร้อยยี่สิบสี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูทำแบบนี้
ต่อมาเป็นราคาแป้งทอดกรอบห้าสิบบาท
กินบ้าง
ต่อสิบกิโลนะครับ
คนแหละ
หรือว่าต่อสิบตัวนะครับ ต่อไปจะเป็นราคาเครื่องเทศก็ห้าสิบบาท ราคาซอสหมักไก่ ห้าสิบบาท รวมราคาต้นทุนของเราจะอยู่ที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่บาทนะครับ เมื่อเรานำ มาหักกับค่าไก่ที่เราขายได้ ก็จะเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ลบ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ เราจะเหลืออยู่ เก้าร้อยยี่สิบหก บาทนะครับ เราจะได้ส่วนต่างจากการหักยอดต้นทุน คิดเป็นกำไรนะครับ อ่า หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หรือว่าหนึ่งเท่านิดๆนะครับ เห็นไหมครับว่าการขายไก่ทอดนั้น ถ้าเราได้ทำเลที่ดี แล้วเราขายได้ เราจะได้กำไรพอตัวเลยครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเฉพาะตัวไก่ อย่างเดียวนะครับ คนไหนที่ดูแล้วสงสัย คอมเมนต์มาถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้ครับผม ส่วน กำไร ที่เราได้จากการขายโครงไก่หนังไก่ และข้าวเหนียว เดี๋ยวผมจะทำให้ดู อีกทีในคลิปต่อไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ และพบกับ ผมในคลิปต่อไปนะครับ อย่ามีอาชีพต้องลงมือทำครับ